สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แพนเค้กปาร์ตี้สละโสด เปิดลุคแพนเค้กเขมนิจปาร์ตี้สละโสด พร้อมความหมายสีชุดไม่ธรรมดา หลังจากประกาศข่าวดีแพนเค้กเขมนิจแต่งงานสารวัตรหมี ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์รูปภาพบรรยากาศ งานปาร์ตี้สละโสดกับแก๊งเพื่อนๆ พร้อมขอบคุณที่ช่วยกันจัดงานให้ เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวป้ายแดง เปิดลุคแพนเค้กปาร์ตี้สละโสด เพื่อนๆ ช่วยกันจัด เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวป้ายแดง มาในธีมสีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำของโรงเรียนสาธิตเกษตรที่สาวแพนเค้กเป็นศิษย์เก่านั่นเอง งานนี้ว่าที่เจ้าสาวคนสวยออร่าพุ่งมากๆ นอกจากในงานยังมีเพื่อนสนิทของแพนเค้กอีกคนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวเช่นเดียวกัน จึงได้มาจัดปาร์ตี้สละโสดด้วยกัน ท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนๆ บรรยากาศน่ารักเป็นกันเองสุดๆ สำหรับงานแต่งของแพนเค้กและสารวัตรหมี ทั้งคู่ได้ยืนยันว่างานแต่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ พร้อมทั้งขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ